ในปีนั้นเอง แม่ท่านได้ถึงแก่กรรม นับเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ ท่านเล่าว่าเราแอบไปนั่งน้ำตาไหลอยู่ในกลางทุ่งนา มีน้องเล็กๆคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ได้พยายามเลี้ยงดูกันมา ส่วนคนอื่นๆเขาโตแล้ว ต่างก็พากันแยกย้ายไปทำมาหากิน ยังเหลือแต่พ่อกับเราและน้อง ต่างพากันทำนาเป็นอาชีพ พออายุ 12 ปี ได้เรียนหนังสือไทย พออ่านออกเขียนได้ เราเรียนก็ไม่เก่ง สอบชั้นประถมก็ตกเสียอีก คิดว่าช่างหัวมันปะไร ถึงจะสอบตกแต่จะไปเรียนจนครูให้ออก พออายุได้ 15 ปี เรามีคติธรรมฝังแน่นในหัวอกหัวใจ3อย่างคือ 1. จำนวนคน 80 หลังคาเรือน ในหมู่บ้านเดียวกันนี้ เราจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบหัวแม่ตีนเป็นอันขาด 2. ในบรรดาคนที่เกิดปีเดียวกัน เราจะไม่ยอมแพ้ใครในเชิงหาเงิน 3. ถ้าอายุยังไม่ถึง 30 ปี เราจะไม่ยอมมีเมีย เราจะต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋าของเราให้พอเสียก่อน จะไม่ยอมแบมือขอใครกิน ถ้าจะมีเมียต้องเป็นผู้เลือกเอง ใครจะมาคุมถุงชนไม่ได้ และผู้ที่จะเป็นเมียจะต้องมีพร้อมทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติและสกุลสมบัติ ในที่สุดอายุ 17 ปี เราจึงได้ออกจากโรงเรียน สมัยนั้นมักขัดอกขัดใจทะเลาะกับพ่อบ่อยๆ คือพ่อต้องการให้เราทำการค้าขายชีวิตสัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเอามากๆ เช่น ไปหาซื้อหมู วัว ควาย มาขายให้เขาเอาไปฆ่าเป็นต้น พอถึงเทศกาลงานบุญประจำปี อยากจะไปทำบุญกับเขาบ้าง พ่อก็คอยขัดขวางเสมอ กลับบอกให้ไปทำไร่ทำนาเสีย ในเรื่องนี้ทำให้เราอารมณ์เสียบ่อยๆ บางวันน้อยใจ เราไปนั่งร้องไห้อยู่กลางทุ่งนา นึกในใจว่าเราจะไม่อยู่ในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป แต่ก็ต้องอดทนอยู่ไปก่อน